สวัสดีค่ะทุกคน vlog หนึ่งวันของน้องข้าวหอมนะคะ วันนี้น้องข้าวหอมมาวิ่งที่สวนหลวงด้วย ตอนนี้นะคะกำลังจะปล่อยตัวออกไปแล้วนะคะ ปล่อยตัวออกไปแล้ว ทุกคนเห็นน้องข้าวหอมไหมกำลังวิ่งออกไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะน้องข้าวหอมจะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมกำลังวิ่งมาแล้ว ตัวเล็กๆนั่นน่ะ นี่ไงวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนั่นไง เห็นไหมเข้าเส้นชัยมาแล้วนะคะ เหนื่อยมาก ระหว่างรอรับรางวัลนะคะ นี่ก็เป็นป้ายอันดับของน้องข้าวหอมนะคะ น้องข้าวหอมเนี่ยได้ overall ที่ 3 นะคะ แล้วก็ได้รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีที่ 1 ค่ะ นี่ก็เป็นตอนที่น้องข้าวหอมเนี่ยกำลังขึ้นรับรางวัล
โอเคสอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ถ้วยรุ่นอายุลำดับที่ 1 นะคะ
20 years old.
ต่อด้วยเงินรางวัล
My God.
3,000 บาทค่ะ
She's in the third place for overall 10K.
ในรางวัล overall ที่ 3 นะคะ
Oh, amazing.
นี่ก็เป็นผลงานของน้องข้าวหอมในวันนี้นะคะ หลังจากน้องข้าวหอมวิ่งเสร็จเนี่ย น้องข้าวหอมเนี่ยก็ไปเที่ยวงานพันไม้ที่สวนหลวงด้วยค่ะ มีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆก็มาเที่ยวได้นะคะ งานมีถึงวันที่ 10 ธันวา67แล้วเราก็มาปั่นเป็ดกันค่ะ บ๊ายบา